นางงามดังเตือนนางงามรุ่นน้องเตรียมจิตแพทย์ไว้ด้วย น้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ Miss Universe Thailand 2016 และท็อป 6 จักรวาล เผยในรายการ Miss ปริญญา 9 เมื่อถามว่าอยากบอกต่ออะไรรุ่นน้องที่จะเข้ามาในวงการนางงาม น้ำตาลตอบชัดว่า ต้องเจอกระเทยค่ะ ไม่ได้สอนให้กลัวค่ะ แต่สอนให้อยู่เป็น เพราะมันก็มีทั้งคนที่ดีและไม่ดี เช่น เรารู้แหละว่าเขาชอบในสิ่งที่เขาชอบ แต่ไม่ควรมาลดคุณค่าในตัวนางงามอีกคนหรือคู่แข่ง ประกวดแล้วเราได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เป็นประสาทค่ะ อย่างที่สองได้จิตตก อย่างที่สามได้ซึมเศร้า มันเป็นเรื่องจริง มันรุนแรงมากค่ะ มันเหมือนโลกทั้งใบของการประกวดนางงาม มันคือสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะอยู่ตรงนั้นให้ได้ ถ้าเรามาประกวดต้องยอมรับอะค่ะ เพราะมันจะมีคนที่มีความคิดแตกต่างร้อยพ่อพันแม่ คอมเมนต์เขาจะด่า เขาจะมีอวตารเยอะมาก หนูผ่านมาหมดแล้ว ถ้าหนูฟ้องป่านนี้หนูรวยไปแล้ว ถ้าหนูทำหนูรวยปิดบ้านไปแล้ว ที่หนูไม่ฟ้องเพราะไม่อยากได้ดอกไม้ หนูอยากได้เงิน แต่ที่ผ่านๆมาพอเรียกเงินก็ไม่มีการขอโทษ เอากระเช้าดอกไม้มาให้อีก เราต้องมีความเข้มแข็งหรือวิธีคิดยังไงถึงจะก้าวผ่านจุดนั้นมาได้ ก็ถ้าอยู่กลุ่มนางงามหรือกลุ่มไหนก็ต้องออกมาซะ อย่างที่หนูเคยเข้าไปอยู่ก็เพื่อดู feedback ของตัวเอง ปรากฏว่าด่าเต็มเลย เราก็ควรที่จะออกมา มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนยังรู้สึกโชคดีไม่เหมือนทุกวันนี้ มีความรุนแรงของคอมเมนต์ด่ากันมากขึ้น